อยากให้รู้ค่ะทุกคน ในเวลาที่ใจจะว่าแตกสลายและมองไม่เห็นใคร เหมือนไม่มีคนใดจะหยุดฟังเธอเลยสักคน แต่รู้ไหมมีใครเคยยินทุกอย่างที่เธอของเธอคิดกังวล ยังมีคนบางคนเป็นห่วงเป็นใยเธอมากมายรู้บ้างไหม ในคืนที่เธอนั้นร้องไห้เขาอยู่ไม่ไกล เธอไม่ได้ทนทุกข์เสียใจอยู่คนเดียวอยากให้รู้ว่ารักเธอใจเธอเรียกหา ยังมีความรักที่ไม่ทอดทิ้งให้เธอเหงาเดียวดายทุกๆหยด น้ำตาและทุกความเสียใจ รู้ไหมมีคนคอยนับไว้เสมอ หากให้รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าวันไหนจึงคอยดูแลและอยู่ข้างกายเธอขอเพียงเปิดหัวใจเธอจะได้พบเจอ ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร ความรักพระเยซู มีเวลามากมายไม่อาจระบายให้ใครได้รับฟัง เพียงเธออธิษฐานทุกอย่างฝากองค์ทรงเข้าใจ ให้ความรักที่แสนงดงามเปลี่ยนคำคืนให้เป็นเหมือนวันใหม่ เพียงแค่เธอวางใจทุกอย่างฝากไว้กับพระองค์รู้บ้างไหม ในคืนที่เธอนั้นร้องไห้เขาอยู่ไม่ไกลเธอไม่ได้ทนทุกข์เสียใจอยู่คนเดียวอยากให้รู้ว่าครั้งที่ใจเธอเรียกหา ยังมีความรักที่ไม่ทอดทิ้งให้เธอเหงาเดียวดายทุกๆหยด น้ำตาและทุกความเสียใจ รู้ไหมเขาคอยนับไว้เสมอ อยากให้รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าวันไหนยังคอยดูแลและอยู่ข้างกายเธอแค่เพียงเปิดหัวใจเธอจะได้พบเจอ ความรักที่ไม่เหมือนรักของใครความรักพระเยซู อยากให้รู้ว่าครั้งเมื่อใจเธอเรียกหา ยังมีความรักที่ไม่ทอดทิ้งให้เธอเหงาเดียวดายทุกๆหยด น้ำตาและทุกความเสียใจ รู้ไว้เขาคอยนับไว้เสมอ อยากให้รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าวันไหนยังคอยดูแลและอยู่ข้างกายเธอแค่เพียงเปิดหัวใจเธอจะได้พบเจอ ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร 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 ความรักพระเยซู อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ